ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแอบดูเจ้า VR ของเรานะครับ ที่ส่งมาทำบิวเครื่องบิวอะไรใหม่นะครับทำเครื่องใหม่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนจอมทองนะครับผม จอมทอง อันนี้เป็นจอมทองซอย 5นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านของ ช่างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามันไปถึงไหนแล้ว นี่ครับก็ช่างก็กำลังทำอยู่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำร้านหน่อยครับพี่
ร้านซุปเปอร์เอ็นช่างหน่อยจอมทองนะครับซอย 5นะครับผม
จอมทอง อันนี้ไปถึงไหนแล้วพี่
ก็เดี๋ยวรอไล่ใส่ท่อนะครับแล้วเดี๋ยวก็ไล่เช็คไฟนะครับเช็คไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็รอใส่คาบูปาก32
อ๋อครับผม นี่นะครับ ก็เหลือไล่นิดๆหน่อยๆนะครับผม ใกล้แล้วแหละใกล้ความจริงแล้วเดี๋ยวเรามาดู ร้าน กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่เสื้อสูท แคม 125มีทุกรุ่น ไอ้มีถ้วยการันตีด้วยครับผม รางวัลชนะเลิศ เดี๋ยวให้ช่างเขาทำไปก่อนเดี๋ยวเรามาถ่ายดูบรรยากาศในร้านนะครับ
ใช้งานบิว
อันนี้ก็ส่งมาบิวเหมือนกันเหรอครับช่าง
ใช่ครับผม
อันนี้รุ่นอะไรเอ่ย
โซนิกครับผม
อ๋อโซนิก
สายปั๊มแท้
ฐานดำ
บิวทั้งคันครับอันนั้น
อันนี้ขายชุดสีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม สั่งได้ทุกรุ่นครับ
ชุดสีมีทุกรุ่นเลยสั่งได้
เรารุ่นไหนสั่งได้เลยครับ อะไรที่มีทุกรุ่นครับ
อันนี้ก็รอบิ้วเหมือนกันนะครับ
แต่นั้นจะเป็นโซนิกหัวโตครับสั่งท่อมาแล้วครับ
อ๋อ
ท่ออยู่ข้างบนแล้วนะครับ
นี่นะครับผม
ท่อตีครับท่อสร้างมีบอกมาดูได้เลย
โอ้ดู
มีบอกมาดูได้เลยครับ อะไรครับ ก็ อันนี้เป็นงานสั่งตีครับ
ทำโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ หัวที่บี ปลายมันจะหายากหน่อยนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับคอ ก็เป็นหัวซีบีนะครับ แกะยากหน่อย
โอ้โหดูคอท่อ โคตรใหญ่เลยครับ
จะประมาณนี้ครับ เราจะเป็นสั่งตีโดยเฉพาะนะครับ
ลูก ลูกค้าสนใจก็สั่งกับพี่ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม เนี่ยครับ
อืม
จะประมาณนี้ครับ
สวยสวย
อันนี้เป็นเกล็ดปลาไหลครับ อันนี้เป็นเกล็ดปลาไหลนะครับ
อันนี้ของโซนิกนะครับ
ใช่ครับ แต่จะหายากหน่อยนะครับตัวนี้เราจะเอาท่อแบบมีมอกอมา แล้วเราก็มาแปลงนะครับ
อ๋ออันนี้ปลายเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วเราก็มาแปลง มีมอกอนะครับแล้วเราก็มาแปลงตีเอานะครับ มันก็พูดง่ายๆว่าเป็นท่อตลาด
ครับผม
นะครับมีมอกอ แต่ที่เรามาแปลงคือคอแล้วเราก็มาผ่าเสริมปลายนะครับจุก นะครับทำไส้ใหม่
ใส่จะสวย
ครับผม
โอ้ครับผมครับ
ก็จะประมาณนี้ครับงานออกมา งานสั่งตีนะครับ
อันนี้รับบิว2จังหวะ4จังหวะก็รับหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ก็พลังตำซับครับ
<laughs> จัดให้ตามกำลังทรัพย์ครับผม
ก็จะมีรับทำงานบิวไอ้นี่ด้วยนะครับงานชุบนะครับชุบดำ ก็จะประมาณนี้นะครับงาน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงสีให้อีกทีนะครับ
อ๋อ อันนี้คือไม่ได้ทำสีใช่ไหมคือชุบใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมจะชุบถึงด้านในเลย
อ๋อ
จะชุบถึงด้านในเลยนะครับ
ครับผม
ก็คือเนี่ยครับงานชุบทั้งนั้นเลยนะครับ งานชุบนะครับ
ก็สนใจก็ส่งมาชุบกับพี่เขานะก็ได้เลยนะครับ
ก็เนี่ยครับเนี่ยจะเป็นงานชุบหมดเลยชุบโครง
ก็สนใจก็ติดต่อแชทถามพี่เขาได้เลยนะครับผม ก็จะมีพวกเสื้อสูท
แต่ไม่ค่อยเป็นระเบียบ
<laughs> นี่ครับ พวกข้อวงข้อเหวี่ยงนะครับมีหมดเลย
จะเป็นพวกคัดถาวร
อันนี้เมื่อก่อนก็ทำรถแข่งเหมือนกันเหรอพี่
ครับผมเลิกแข่งแล้วครับ หมดเยอะครับ
<laughs> มันต้องใช้ทรัพย์เยอะนะ
ต้องใช้ซับเยอะครับ เหล็กที่แขนไปหมดแล้วครับ พอแล้วครับ
ก็โอเคนะครับผมก็ สนใจอะไหล่ตัวไหนหรือว่าต้องการที่จะ ทำรถบิ้วรถ ทำเครื่อง ก็ติดต่อแชทมาหา พี่แกได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขึ้น Facebook ปักไว้ให้ปักหมุดข้างล่างไว้ให้นะครับผม
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So I dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do Before they say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I make you do it all again. Oh my God, I see you walking by. Take my hand, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like.